น้องๆคะพี่แทมมี่มาแล้วนะคะ มาเจอพี่แทมมี่ใหม่วันนี้เนาะเพราะว่าวันนี้พี่แทมมี่นะมาที่ร้านใช่ไหมคะวันนี้พี่แทมมี่อยู่ที่ร้านเดอะซีนะ เนี่ย คราวนี้พี่แทมมี่ก็มาทำมาตรวจดูแลความเรียบร้อยนะคะแล้วก็มาดูแลความสะอาดของที่ร้านเนาะ คราวนี้วันนี้พี่แทมมี่ก็เลยอยากจะมีอะไรมาฝากน้องๆด้วย นะน้องๆสงสัยไหมว่าทำไมวันนี้พี่แทมมี่ถึงได้มายืนติดกับเครื่องอะไรเนี่ยอยากรู้กันไหมอ่าพี่แทมมี่มีเครื่อง Kangen นะคะ จากบริษัท Enagic นะพี่แทมมี่ยอมตัดสินใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่อง Kangen เลยนะคะ นะ แล้วก็มันดีมากเลยน้องๆขาพี่แทมมี่แจกน้ำฟรีให้ด้วยนะคะถ้าใครอยากได้นะตอนนี้น้ำยาฆ่าเชื้อกำลังขาดตลาดเลยใช่ไหมทุกคนนะมีปัญหากันหมดเลยเรื่อง เรื่องน้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อน้ำยาป้องกัน clean up ทุกอย่างใช่ไหมคะ พี่แทมมี่ก็เลยอยากจะแจกน้องๆคนไหนที่อยากได้น้ำนี้นะคะติดต่อพี่แทมมี่มาได้เลยค่ะ พี่แทมมี่ให้น้ำยานะคะ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้า นี่คือทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดอุปกรณ์ในบ้านทุกอย่างทุกชนิดเพื่อป้องกันนะคะเพื่อป้องกัน โรคระบาดตอนนี้นะคะโรคระบาดอ่ะมันมีตลอดอะค่ะ นะคะตอนนี้โลกกำลังแบบปั่นป่วนเลยนะคะเรื่องโรคระบาดแต่เราก็อย่าไป อย่าไปตกใจตื่นตระหนกกับมันเพียงแต่ว่าเราต้องป้องกันค่ะนะคะวิธีป้องกันที่ดีนะคะก็คือว่าเราต้องทำความสะอาดบ้านของเราถือว่าวิกฤตตอนนี้เป็นโอกาสดีของเราเราได้ทำความสะอาดบ้านแล้วเพราะตอนนี้ ตามร้านค้าใช่ไหมคะก็ slow down ลงมากเลยร้านอาหารก็ slow ลงมากเลยเพราะว่าคนจะไม่ออกมากินข้าวข้างนอกกันมากมายใช่ป่ะแต่เขาจะ order to go กลับบ้านไปกินสั่ง to go เนาะ เราก็เป็นโอกาสดีของทุกคนนะคะที่เราได้อยู่บ้านแล้วเราก็ทำความสะอาดบ้านด้วยถือว่า เป็นการ ทำความสะอาดบ้านใหม่แล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะอาดสะอ้าน นะเครื่องนี้มันสามารถผลิตน้ำที่มาทำความสะอาดได้นะคะ อย่างอันเนี้ย ใช่ไหมคะมันมีสีส้มเนี่ย มันสามารถผลิตน้ำได้เลย strong strong acidic water นะคะคือ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยเอามาทำความสะอาด เอามาทำความสะอาดบ้านเช็ดให้หมดเลยเช็ดทุกอย่างเลยนะคะน้องๆคนไหนไม่มีเครื่องนี้นะมาถามพี่แทมมี่ได้ พี่แทมมี่มีน้ำให้ค่ะ พี่แทมมี่ผลิตเครื่องนี้ผลิตได้เยอะมากเลยนะคะมันแพงจริงแต่ว่ามันผลิตได้เยอะมากนะคะน้องอยากได้โทรมาถามพี่พี่จะเสนอให้นะคะแต่ถ้าคนไหนมี มีปัจจัยน้อยหน่อยแต่อยากจะใช้เครื่องมีบทระบบผ่อนด้วยค่ะผ่อนได้ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้มันจะแพงไปหน่อยมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่สำหรับใช้ รุ่นต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ดีค่ะแล้วก็เครื่องเล็กกว่านี้ด้วยอันนี้เครื่องมันใหญ่ไปสำหรับตามบ้านเนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้น้ำ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะสำหรับทำความสะอาดบ้านนะคะอย่างเช่นประตู เพราะว่าเรามีการเปิดปิดประตูบ่อยลูกบิดประตูเราก็เอาน้ำเนี่ย สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย มาทำความสะอาดนะแล้วเราก็ มันง่ายๆนิดเดียวค่ะแค่กดปุ่ม สิบเอ็ดจุดห้า ปุ๊บน้ำก็ออกมาเลยเพราะมันต่อจากก๊อกน้ำธรรมดาแล้วในเครื่องเนี้ย มันดีตรงที่ว่ามันไม่มีสารเคมีค่ะคุณ ไม่มีสารเคมีเลยนะคะคุณ เพราะว่าถ้าน้องๆอ่ะใช้สารเคมีใช่ไหมมันก็จะทำให้มือเนี่ยแพ้ได้ใช่ปะมือสวยๆก็แพ้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มีสารเคมีปลอดสารเคมีนะคะไม่ต้องกลัวแพ้เลย ไม่ต้องกลัวแพ้เลยนะคะอันนี้ รับประกันเลยค่ะว่าเครื่องนี้มันผลิตน้ำที่ออกมาแล้วไม่มีสารเคมีเจือปนเลยค่ะ รับประกันจากพี่แทมมี่เลยตรงเลยค่ะ พี่แทมมี่ไม่มาขายอะไรที่มันไม่ได้เรื่อง นะคะพี่แทมมี่ก็ขอแนะนำเรื่องจริงเลยค่ะว่าอันนี้ดีมากน้ำนี้นะคะที่ผลิตมาจากเครื่องนี้ดีจริงๆค่ะไม่มีสารเคมีเจือปนขอย้ำนะคะไม่มีสารเคมีเจือปนในน้ำนี้ค่ะ เป็นน้ำที่ผลิตออกมาจาก ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลยแล้วมันก็แยกออกมาเลยนะคะแล้วน้ำเนี่ยสามารถมาทำความสะอาดได้ซึ่งตอนนี้นะคะเชื้อโรคมันระบาดเยอะมากนะคะก็เอาน้ำ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยไปทำความสะอาดก่อนนะคะทำความสะอาดพวกคราบไข่ ที่เอ่อเวลาทำอาหารใช่ไหมแล้วมันจะมีคราบ เอ่ออะไรอะควันอะควันอาหารมันก็จะติดอยู่ตาม เอ่อที่ทำอาหารทั้งหมดใช่ไหมคะเอาเนี่ยไปขัดออกไปได้หมดเลยพวกกรีซพวก รอยรอยไขมันรอยอะไรเนี่ยออกหมดเลยนะคะอันนี้ตัวนี้นะคะพิสูจน์มาแล้วแล้วพี่แทมมี่ใช้มาแล้วเจ็ดปีแล้วค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยเอาไปใช้ทำความสะอาดใช่ไหม สองจุดห้า นะคะคุณขา เอาไปฆ่าเชื้อโรคค่ะ ฆ่าเชื้อโรคนะคะเพราะตอนนี้โรคระบาดมันเยอะมากเลย มันจะมีแบบนี้นะคะทั่วโลกเลยใช่ไหมถ้าคุณมีเครื่องนี้อยู่ในใจอยู่ในบ้านของคุณปลอดภัยได้เลยค่ะ มันห่างไกลจากโรคระบาดแน่นอนนะคะพี่แทมมี่ก็เลยอยากมาฝากทุกคนไว้ว่า ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ ซักผ้าปูที่นอนทุกอาทิตย์เลยค่ะนะคะช่วงนี้เพราะโรคระบาดเยอะมากแล้วก็เช็ดถูบ้านให้สะอาดอย่างโทรศัพท์เหมือนกันนะคะโทรศัพท์มือถือเนี่ย เราก็ต้องเช็ดต้องถูมันด้วยใช้น้ำยา สองจุดห้า เนี่ยนะคะ สองจุดห้า คือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมเช็ดถูให้หมดเลย ระหว่างโทรศัพท์ โทรศัพท์มือถือนะแล้วก็ที่เปิดปิดประตูเราสวิตช์ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ซิงค์ที่เราเปิดน้ำนะแล้วก็ toilet เอ่อห้องน้ำนะคะที่เรานั่งใช้ห้องน้ำพี่แทมมี่เนี่ยเป็นเป็นอะไรเกี่ยวกับห้องน้ำที่พี่แทมมี่เนี่ยทนไม่ได้เรื่องห้องน้ำ ถ้าห้องน้ำสกปรกเนี่ยพี่แทมมี่ทนไม่ไหวจริงๆนะคะพี่แทมมี่เองเนี่ยเรื่องห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับพี่ ทนไม่ไหวกับห้องน้ำที่สกปรกนะ แล้วพี่แทมมี่เนี่ยเป็นคนจุกจิกจู้จี้มากเลย ใช่ไหมพี่แทมมี่ก็เลยอุ้ยพอได้เครื่องนี้ขึ้นมานะพี่แทมมี่เนี่ยแพ้โคลอก ไอ้น้ำยาฆ่าฆ่าเชื้อโรคหรือว่าน้ำยาล้างจานน้ำยาน้ำยาอะไรก็แล้วแต่พี่แทมมี่แพ้หมดเลยเพราะมันมีสารเคมีอยู่ในนั้นใช่ไหมพอเวลาพี่แทมมี่ฉีดไปปุ๊บเพราะพี่แทมมี่เป็นคนชอบทำความสะอาดบ้านนะชอบทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยของพี่แทมมี่เนี่ยสะอาดตลอดเวลานะแล้วก็ต้องแห้งตลอดเวลาด้วย นะนี่ข้อสำคัญนะคะพอเวลาพี่แทมมี่ไปซื้อน้ำยามาใช้เนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างพื้นโอ้ my god พี่แทมมี่ต้องป่วยเลยอะเพราะว่าดมกลิ่นน้ำยานั้นไม่ไหวมันแรงแล้วมันเข้าจมูกก็ทำให้พี่แทมมี่เนี่ยเป็นหวัดป่วยไปเลย ตอนนี้พี่แทมมี่ทำไงรู้ไหม What's up พี่แทมมี่ทำไงรู้ไหมพี่แทมมี่ก็เลยคิดว่า ไม่ใช้แล้วค่ะ พี่แทมมี่ได้เครื่องนี้มาเนาะ ก็เลยเอาเครื่องนี้ มาใช้น้ำของมันนะคะ สิบเอ็ดจุดห้า มาทำความสะอาดทุกอย่าง นะแล้วก็เอา สองจุดห้า เนี่ยมาฆ่าเชื้อโรคซึ่งตอนนี้ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคอะไรมันก็หมดนะคะ มันขาดตลาดเพราะทุกคนน่ะต้องการเตรียมตัวป้องกัน รักษาโรคไว้ให้ดีคือต้องการป้องกันรักษาตัวเองให้ดีนะคะ พี่แทมมี่เลยอยากมาแนะนำว่า ลงทุนด้วยเครื่องนี้เถอะค่ะ คุ้มเกินคุ้มนะคะคุณเชื่อเถอะค่ะน้องๆพี่แทมมี่รับประกัน ด้วยความสัตย์จริงของพี่แทมมี่เองเลยนะคะไม่ใช่เป็นเพราะว่าพี่แทมมี่เป็นตัวแทนจำหน่ายไม่ใช่ค่ะแต่เพราะว่าพี่แทมมี่เห็นว่าเครื่องนี้มันดีจริงและใช้ดีจริงพี่แทมมี่ก็เลยอยากจะมาแนะนำกับน้องๆว่าเครื่องนี้มันดีจริงและใช้ได้จริงค่ะ นะคะถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ติดต่อพี่แทมมี่มาได้เลยค่ะมันมีระบบผ่อนได้ด้วยนะคะของที่อเมริกาค่ะ เครื่องนี้ทำจากญี่ปุ่นนะคะแต่ที่อเมริกาเนี่ยเขามีระบบผ่อนได้นะคะวางเงินดาวน์แล้วก็ผ่อนกับทางบริษัทได้เลย นะคะคุณ ค่ะนะคะน้องๆถ้าคนไหนสนใจนะคะราคาเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน เหรียญค่ะนะคะถึงเครื่องนี้นะคะเครื่องนี้ก็ หกพัน เหรียญค่ะ มันเริ่มตั้งแต่ สองพัน เหรียญถึง หกพัน เหรียญเพราะตอนนี้นะคะอะไรอะไรมันก็ไม่สำคัญเท่ากับชีวิตของเราเองสุขภาพของเราเองเราต้องดูแลสุขภาพของเราและชีวิตของเราให้ดีใช่ไหมคะเราถึงจะได้ไปทำงานต่อแล้วก็ทำเงินต่อได้อีกนะคะแล้วก็ ไม่ใช่พี่ซื้อมาเจ็ดปีนะคะพี่ไม่เคยคิดที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยพอมาปีนี้ พี่เห็นว่าโอ้เนาะ เครื่องนี้มันสามารถทำเงินได้ด้วยนะและพี่ก็อยากจะแนะนำน้องๆด้วยว่าเออเครื่องนี้เมื่อซื้อไปแล้วเนี่ย มันดีกับตัวเราเองนะคะและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่โรคระบาดมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเครื่องนี้มันจำเป็นมากเลยสำหรับทุกๆคนนะคะน้องๆค่ะเชื่อพี่แทมมี่เลยค่ะ นะคะ เชื่อเธอค่ะเชื่อครั้งนี้ครั้งเดียวมันก็ไม่ได้ว่าเสียหายอะไรเพราะพี่แทมมี่ลองมาแล้วกับตัวเอง เจ็ดปีค่ะทำไมพี่แทมมี่ไปอยู่ที่ไหนมาตั้งเจ็ดปีไม่เคยมาบอกน้องๆเลยใช่ไหมคะ พอดีพี่แทมมี่ลองใช้ดูแล้วแล้วมันดีกับตัวเองมันดีสำหรับสุขภาพเราจังหวะนี้แหละค่ะคือจังหวะที่เชื้อโรคมันระบาดมากแล้วน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้พี่แทมมี่ก็เลยคิดว่าเอองั้นพี่แทมมี่ก็ยอมเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วกันแล้วก็จะได้มาแนะนำให้น้องๆรู้ด้วยว่าของดีอ่ะที่เขาใช้กันอยู่น่ะ มันคืออะไรอะไรพี่ที่พี่แทมมี่ใช้อยู่เนี่ยแล้วมันดีจริงพี่แทมมี่ก็อยากจะบอกต่อนี่บอกเพราะว่าพี่แทมมี่รักมันมากนะคะเครื่องนี้พี่แทมมี่รักมันมากเลยแล้วมันเป็นของดีจริง พี่แทมมี่ไม่ได้มาโกหกไม่ได้มาโม้หรือว่าไม่ได้มาอยากมาขายให้น้องๆนะคะพี่น้องๆคนไหนที่ยังซื้อไม่ได้ยัง ยังไม่มียังไม่มีกำลังที่จะซื้อพอผ่อนได้ค่ะนะคะ ทางบริษัทเนี่ยเขาก็มีระบบเงินผ่อนให้นะคะผ่อนกับทางบริษัทเองได้เลยค่ะแล้วก็ ถ้ายัง ไม่อยากผ่อนตอนนี้เพราะว่าเงินมันจำกัดใช่ไหมคะแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้มันก็แบบว่าธุรกิจทุกอย่างมันก็เริ่ม slow down ลงยังไม่อยากจะเสียเงินตอนนี้ใช่ไหมคะยังไม่อยากลงทุนมาเอาน้ำกับพี่แทมมี่ก็ได้มาเอาที่บ้านพี่ได้เลยค่ะที่บ้านพี่ก็มีเครื่องหนึ่งนะคะแต่พี่แทมมี่ที่บ้านน่ะไม่ใช่รุ่นนี้ที่บ้านเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนั้นน่ะก็เป็นรุ่นสำหรับตามบ้านนะคะอันนี้สำหรับตามตามร้านอาหารตามธุรกิจจะใช้เครื่องนี้เพราะมันเป็นเครื่องใหญ่นะ คราวนี้น้องๆคิดดูนะคะว่าถ้าน้องๆลงทุนกับเครื่องนี้ นะน้องๆลงทุนกับเครื่องนี้นะ มันคุ้มเกินกว่าคุ้มค่ะเพราะน้องๆอ่ะ ดื่มน้ำได้จากเครื่องนี้ด้วยนะแล้วก็เอาน้ำจากเครื่องนี้ ซึ่งไม่มีสารเคมีเลยเอามาผลิตทำน้ำทำความสะอาดทำน้ำยาล้างจานทำน้ำยาล้างมือทำน้ำยาล้างห้องน้ำโดยที่ไม่ต้องมาดมอะไรโคล็อกที่มันเหม็นๆน่ะ ใช่ไหมพี่แทมมี่ทนไม่ได้ น้องๆซื้อไปเถอะค่ะลงทุนไปเถอะนะคะแล้วน้องๆจะคิดว่ามันเกินคุ้มค่ะแล้วมาทำธุรกิจกับพี่แทมมี่ด้วยกันด้วยเครื่องแข่งเก้นนะคะและพี่แทมมี่จะแนะนำให้ว่าถ้าอยากจะเป็นนักธุรกิจด้วยอยากจะทำธุรกิจด้วยเกี่ยวกับเครื่องแข่งเก้นด้วยนะคะลงทุนไม่มากเลยเขียนกับผ่อนไปเรื่อยๆแล้วเราก็มาลงทุนด้วยกันแล้วมาทำด้วยกันนะคะรับรองเลยค่ะ พี่แทมมี่พารวยไปด้วยกันนะคะน้องๆค่ะวันนี้พี่แทมมี่ก็คงไม่มีอะไรมากก็คงจะมาแนะนำเครื่องแค่นี้ค่ะ เพราะว่าถ้าอยากจะรู้ว่าวิธีการใช้เครื่องยังไงนะคะก็ติดตามในเว็บไซต์ได้เลยค่ะมีทั่วไปนะคะของ Enagic ได้เลยค่ะ แต่ว่าพี่แทมมี่อ่ะมายืนยันกับตัวพี่แทมมี่เองกับน้องๆว่าตัวพี่แทมมี่เองใช้มาแล้ว แล้วก็ได้ขายเครื่องนี้ไปเยอะมากแล้วนะคะ แต่ปีนี้พี่แทมมี่เพิ่งจะตัดสินใจว่าโอเคพี่แทมมี่จะกระโดดเข้ามาทำธุรกิจตัวนี้นะคะ น้องๆคนไหนที่อยากทำธุรกิจกับพี่แทมมี่ก็ติดต่อมาได้ค่ะนะคะ พี่แทมมี่ช่วยได้นะคะ แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารทุกคนนะคะ ตอนนี้ อย่าไปกังวลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจทำเล็บนะคะ เพราะว่าเพื่อนพี่แทมมี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจร้านอาหารและทำเล็บใช่ไหมคะ ก็ อย่าไปกังวลมากนะคะ ทำใจให้สบายๆ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ ช่วงนี้มันเป็นวิกฤตใช่ไหมคะ เพราะทุกคนก็ต้องการป้องกันโรคระบาดทุกคนต้องป้องกันหมดใช่ไหม เราก็เอาวิกฤตอันนี้ มาทำความสะอาดร้านเราให้มันสะอาดถูกหลักอนามัยเลยนะ แล้วก็ สำคัญคือว่าใจเราต้องสบายด้วย เราทำไปด้วยใจสบาย เราก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยนะ คิดอธิษฐานจิตคิดในใจว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ นะ อย่าให้โรคร้ายนี้มาแพร่พันธุ์กับใครเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่รอด คือว่าอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็อย่าประมาทนะคะ เตรียมตัว แล้วก็ป้องกันให้ดีๆ ระหว่างที่ร้านเรา slow down ลง เราก็นั่งคิดทำอะไรก็ได้ที่ อย่างเช่น อย่างเช่นพี่แทมมี่ใช่ไหมคะ มัน slow down ลง พี่แทมมี่ก็เออไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ ทำสวนไปแล้วกัน ปลูกผักกินเอง ใช่ไหม ปลูกผักกินเอง อ้อ ลืมบอกไปน้ำนี่นะคะ เอาไปรดต้นไม้เนี่ย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยค่ะ เอาน้ำนี่นะคะ มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งไปรดต้นไม้ได้ด้วย เป็นปุ๋ยให้มันในตัวเลยนะ เออ เห็นไหม เพราะว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลย พี่อยู่บ้าน เพราะว่าร้านมัน slow มาก พี่ก็เอาน้ำเนี่ย พี่ไปปลูกต้นไม้ อ่า ปลูกเตรียมไว้ทำไรเอ่ย เดี๋ยวพอเวลาเรา busy ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะมีใบมะกรูดใช้ มีใบ basil ใช้ เพราะตอนนี้มะกรูดขาดตลาดมากเลย มะกรูดเนี่ยหาที่ไหนก็ไม่ได้ พี่แทมมี่ก็เอาน้ำเนี่ย สองจุดห้า เนี่ยไปฉีดใบมะกรูดนะ ให้ใบมะกรูดเนี่ยมันไม่มีแมลงกิน แมลงก็ไม่กล้าเข้ามาแตะต้อง มันไม่สารเคมีนะคะ เป็นน้ำแท้ๆเลย ซึ่งแยกออกมาจากระบบไฟฟ้าในนี้ มันแยกออกมา แล้วเราก็เอา สองจุดห้า เนี่ย ซึ่งเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเนี่ย ไปฉีดใบมะกรูดของพี่ เชื่อไหม ใบมะกรูดของพี่เนี่ยสวยขึ้น สวยขึ้น แมลงมันก็ไม่มากิน ใบมันก็ไม่ม้วน แล้วจากวิกฤตที่ว่าใบมะกรูดมันก็ขาดตลาดนะ แบคทีเรียมันก็มาเยอะแยะไปหมด เชื้อไวรัสก็เยอะแยะไปหมด พี่แทมมี่เอาน้ำเนี่ยนะคะไปฉีดใบมะกรูด เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้ว เดี๋ยวความที่มัน เอ่อ โรคนี้มันหายไปหมดใช่ไหม ไวรัสตัวนี้มันหมดไปละ เศรษฐกิจก็จะกลับมาแบบปูมปามเลยถึงเวลานั้นน่ะ ใบมะกรูดขาดตลาด basil ขาดตลาดอ่าพี่แทมมี่ทำตอนนี้ใช่ไหมพี่แทมมี่ก็เริ่มปลูกใบมะกรูดทำ basil เดี๋ยวมันก็โตแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ พี่แทมมี่ก็สามารถตัดขายได้อีกนะวิธีการของพี่แทมมี่ใช่ปะพี่แทมมี่ไม่อยู่เฉยแล้วก็ไม่มานั่งรอว่าอุ้ยตายละไวรัสมาแล้วฉันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ฉันจะทำไงดีเงินฉันก็หมด no ไม่ได้มานั่งกังวลเลยค่ะคุณ นะเอาเวลาของคุณน่ะไปคิดทำอย่างอื่นนะส่วนพี่แทมมี่อ่ะชอบปลูกต้นไม้ชอบทำสวนใช่ปะพี่แทมมี่ก็เลยเออหาวิธีดูดีกว่าเพราะว่ามันเริ่มว่างแล้ว ร้าน slow down ลงพี่เริ่มว่างไปปลูกต้นไม้เล่นดีกว่า ปลูกกะเพราปลูก basil ปลูกมะกรูด ปลูกตะไคร้นะของที่ใช้สำหรับร้านอาหารทั้งนั้นเลย เดี๋ยวคอยดูเถอะค่ะ หลังจากที่เศรษฐกิจผ่านไปแล้ววิกฤตผ่านไปแล้วเป็นโอกาสดีของพี่แทมมี่แล้วเพราะพี่แทมมี่จะมีของมาขายตามร้านเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยจะกลายเป็นไร่ สวนของพี่แทมมี่เองนะแล้วก็ใช้น้ำบริสุทธิ์ด้วยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยไม่มีสารเคมีนะคะ รับรองเลยค่ะออร์แกนิกแท้ๆจากบ้านพี่แทมมี่เองนะร้านพี่แทมมี่ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิกจากสวนพี่แทมมี่เองจากน้ำ Kangen ที่พี่แทมมี่ลงทุนซื้อเครื่องมันมาแล้วก็ใช้น้ำของมัน ซึ่งรับประกันค่ะไม่มีสารเคมีค่ะคุณนะคะน้องๆน้องๆคนไหนสนใจนะคะเพราะพี่แทมมี่เนี่ยเก่งเรื่องการปลูกต้นไม้พี่แทมมี่ชอบมากเลยเรื่องต้นไม้เรื่องสวนเรื่องอะไร ถามพี่แทมมี่ได้แล้วก็ธุรกิจร้านอาหารนะคะถามพี่แทมมี่ได้ตอนนี้พี่แทมมี่มีธุรกิจตัวใหม่คือ ขายเครื่อง Kangen ด้วยนะเครื่อง Kangen Machine ถ้าน้องคนไหนยังมีปัญหาเรื่องการ ปัจจัยที่จะต้องมาซื้อเครื่องนี้ใช่ไหมคะมันก็เริ่มจาก สองพัน เหรียญนะคะ ถ้ายังมีปัญหาอยู่ถ้ายังไม่พร้อม มีระบบผ่อนได้ค่ะนะคะ โอเคนะคะน้องๆถ้ายังไงวันนี้พี่แทมมี่คิดว่า น้องๆคงได้ความรู้อะไรดีๆไปบ้างค่ะยังไงก็ติดตามเพจพี่แทมมี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะถ้าพี่แทมมี่มีอะไรดีๆจะมา เล่าสู่กันฟังอีกนะคะ สวัสดีค่ะน้องค่ะบายไปก่อนนะคะ